สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะทำวุ้นลูกแก้วนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยว่าว่ามีอะไรมั่งส่วนผสมก็จะมีส้มกับองุ่นค่ะ แล้วก็กับมีมีปีโป้หลากสีนะคะ ก็จะมีสีม่วงก็สีแดง สีส้มค่ะ แล้วก็ช้อนตวงค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ก็กับกลิ่นปู jelly นะคะ และพิมพ์นะคะ ก็จะมีพิมพ์วงกลมนะคะ ก็น้ำเปล่าค่ะ และก็มีผงวุ้นด้วยค่ะ งั้นเรามาเล่นทำกันเลยนะคะ แค่พอรู้หนึ่งช้อนโต๊ะลงไปในน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็คนให้ค่ะ แล้วก็พักไว้สิบนาทีค่ะ ครบสิบนาทีแล้วค่ะ แล้วก็เอาไปต้มนะคะ ใส่กลิ่นบลูเบอร์รี่ลงไปนิดหน่อยนะคะ ต่อไปก็พักให้เย็นห้านาทีค่ะ ต่อไปเอาวุ้นเพลใส่พิมพ์ค่ะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ผลไม้กับปีโป้ลงไปในพิมพ์ค่ะ วุ้นนั้นหนึ่งชิ้น วุ้นให้เต็มพิมพ์ค่ะ เทหมดแล้วเราก็ปิดพิมพ์เลยค่ะ เอาอะไรหนาๆมาทำนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เรามาแกะพิมพ์กันนะ สวัสดีค่ะแล้วเราก็มาแกะใส่จานกันนะคะวุ้นแป้งของหนูเรากินนะคะ ไม่ชิมก่อนนะคะว่าอร่อย ไม่กินก่อน อร่อยมากเลยค่ะ